แอบดูเฌอแตมอาบน้ำแม่มีไอเดีย เด็กๆ เด็กๆกันนอนห้องนี้ คือตอนนี้เด็กๆจะรวมกันมานอนห้องนี้แล้วอะ
อ๋อ เด็กๆจะยึดห้อง
ให้แม่ให้เราไปนอนโซฟา
อ๋ออ๋อเฌอแตมให้แม่ไปนอนโซฟา โอ้โหเฌอแตมกินอะไรอะครับเนี่ย
มัฟฟินค่ะ เราอยู่ที่ Movenpick ด้วยค่ะ Movenpick Pattaya
Movenpick Pattaya
โอ้นี่เราเพิ่งจะเช็คอินกันเลยใช่ไหม
ใช่
นี่พอเช็คอินเสร็จเขาก็จะมี
เขาก็จะมีอันนี้ให้
อ่ะ ไม่ใช่
เขามีลอจลอจ
เขามีนกให้
ลอน
ลอจ
คืออะไรลูก
เอ่อห้องอาหาร
มีห้องขนมมาให้เรากิน
ไหนเฌอแตมพาไปดูซิ มีอะไรกินบ้าง
อืมเค้กค่ะ
อร่อยไหมเนี่ยที่เฌอแตมกินเนี่ย อร่อยมาก นี่เฌอแตมมาเที่ยวกับเพื่อนๆนะเนี่ย สวัสดีครับเมย่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจมม่า โอ้โห นี่มาเที่ยวกับเพื่อนๆ ไม่ครบแก๊งนี่ หายไปไหนคนนึง
ไออุ่นยังไม่มา
ไออุ่นยังไม่มา
โอ้พ่อฉันจำได้ฉันเคยเกือบจมน้ำตรงนี้
Oh, this one is a
ฉันต้องเดินไปตรงนี้ใช่ไหมฉันก็ตัวเตี้ย
What?
จนพี่ลอยแก้วต้องยกลงขึ้นมา เดินเดินแล้วพี่ลอยแก้วก็อยู่ไงเนี่ยแล้วก็ต้องกระโดดขึ้นมาแล้วก็ยกเดินเดินอีกอะ
อ๋อ เคยมาแล้ว ตอนนั้นยังเล็กๆอยู่ใช่ไหม
หนูก็เคยมาเหมือนกันค่ะ
ใช่ โรงแรมนี้ดีนะ
แล้วตอนนั้นหนูหนูปีนตรงปีนตรงกำแพงไปสระใหญ่แล้ว lifeguard เขาก็บีบแล้วเขาก็บอกว่าอย่าปีน
อ๋อ
เพราะน้องจะทำตาม
ใช่ เขามีแบ่งเป็นโซนสระเด็กสระผู้ใหญ่ พาพ่อไปดูว่ามีอะไรกินอีก
โอ้
มีแซนด์วิชค่ะ
ปล่อยมันก่อน
แซนด์วิช
ป๊อปคอร์นค่ะ
ป๊อปคอร์น
แล้วคาราเมลค่ะฉันคิดว่าคาราเมล
ป๊อปคอร์นรสคาราเมล มีน้ำอัดลมน้ำเปล่าหยิบได้ เช็คอินแล้วก็มากินให้ชื่นใจ
อันนี้เขาทิ้งไหมอ่ะ
ทิ้งทำไมจะเก็บไปทำอะไรเหรอ
น่ารักฉันชอบ
นี่ค่ะ เราจองห้องแล้วเรียบร้อยนะคะ สี่ห้องติดกันเลย เราจะอยู่กันที่นี่นะคะ สองคืน ตอนนี้เราก็อยู่กันในคลับเลาส์ค่ะ ที่มีชื่อว่าพาโนรามาเขามาเที่ยวกันนะคะ สี่คนแก๊งสาวๆ ที่มีชื่อว่า ซี จี ไอ เอ็น ตอนนี้อยู่กันสามสาว อีกหนึ่งสาวกำลังรีบวิ่งมาจากกรุงเทพ
ปิดเทอมไง ปิดเทอมปุ๊บก็มาเที่ยวกันปั๊บ
ปิดเทอมปุ๊บก็เที่ยวเลยค่ะ
แล้วพัทยาก็ใกล้ๆนะ พอมาพัทยาทีไรเราก็นึกถึงโรงแรมนี้เลย
โมเวนพิกที่เนี่ยแม่ชอบมากๆ เพราะว่าทะเลสวยกิจกรรมเยอะกิจกรรมสำหรับเด็กๆกันแน่นนะคะ แล้วก็สวนน้ำดีนี่มาดูสระว่ายน้ำสิสระว่ายน้ำดีมีที่โซนที่แบบสำหรับเด็กเล็กๆนะคะ แล้ว ก็สระว่ายน้ำเด็กโตถึงผู้ใหญ่
But there's no safety, so you just go like this and you stand on it.
แล้วก็ออก ไปก็เป็นทะเล
ทะเลซึ่งมีกิจกรรมที่ริมทะเลด้วย แล้วก็ตรงนี้ที่เป็นต้นไม้เยอะๆ
It's like the one at Beach Active, remember?
ตรงนี้จำได้ไหม
Oh guys, there's a jet ski, I guess.
ข้าง ข้างใต้เนี้ยคือสนามเด็กเล่นที่ใหญ่มาก สนุกมากสนามเด็กเล่นที่เนี่ยค่ะ เหมาะกับครอบครัวมากๆนะคะ ตอนนี้เรามาแวะทานรองท้องเบาๆกันที่เลาส์ก่อน แล้วเดี๋ยวเรามี choice ให้เด็กเลือก ก็คือช่วงสี่โมงเย็นเขาเป็น chocolate hour อยู่ข้างล่างเป็นบุฟเฟ่ช็อกโกแลต หรือจะขึ้นห้องเปลี่ยนชุดมาว่ายน้ำกันเลย เดี๋ยวให้เด็กๆตัดสินใจ เดี๋ยวเราทานตรงนี้เรียบร้อยแล้วเราไปดูห้องนอนกัน
โอ้โห มาถึงก็กินขนมหวานดูสระว่ายน้ำดูไฮโซมากเลยลูก
กาแฟค่ะ
กาแฟโอ๊ยจะตามกินกาแฟเหรอ กินได้เหรอ
อืมขม
ผม
What you drinking?
โกโก้
โกโก้
เล่นอะไรอ่ะ
ชูดบาสและชูดลงด้วย
อ๋อชุดละ อ๋อชุดลงหัวเจมม่า ใช่ หัวเชอแตม นึกว่าจะลงหัวเจมม่า
เนย่าบอกเลยว่าเล็งไว้แล้ว
แกล้งเฌอแตมหมดเลยแย่แกล้งเฌอแตม เล็งไว้แล้วใช่ไหม
บอกเลยว่าแม่น เราออกมาจากคลับเราใช่ไหมคะ ตรงนี้ชื่อว่าพาโนรามา เดี๋ยวเราจะไปขึ้นห้องนอนกันเลย
อันนี้เอาเล่นปุ๊บเข้าหัวเฌอแตมอีกแล้ว
ขึ้นแล้วค่ะ ขึ้นแล้วค่ะ
ชั้นอะไรครับแม่ปูเป้
ชั้นสิบเก้าค่ะ
ไป สิบเก้าไปดูซิห้องเราเป็นไง
Then I go to your room.
นี่เหรอ นี่ห้องเจมม่า
อ่ะนี่ห้องเจมม่า
ห้องเจมม่านี่ห้องใคร
อันนี้คือห้องเนย่า
นี่ห้องเนย่า
อันนี้คือห้องเรา ส่วนห้องนี้คือห้องไออุ่น
ห้องเรา อ่า
ซึ่งยังมาไม่ถึงค่ะ
สี่ห้องติดกันเลย
มา เออมาปาร์ตี้
Oh my god.
Oh my god.
Oh yeah, this one is my friend room before and I came
โอ้ทำไม ไม่กอดอะไรกัน โอ้
เฌอแตม เฌอแตมจำได้ไหม เราเคยรี
ที่เฌอแตมเคยเปียกตรงนี้
เราเคย เคยรีวิวจำได้ไหม ตอนเฌอแตมเด็กเราเคยมารีวิว แล้วเฌอแตมคือลงไปกำลังรีวิวอ่างอาบน้ำอยู่ค่ะพี่เฌอแตมอะยืนในนั้น แม่ก็คือเดินไปชนก๊อกเปิดน้ำใส่ อลังการมาก อันนี้ก็คืออ่างอาบน้ำนะคะ
วิวสวย
เราก็อุ๊ยตกใจ แล้วก็อันนี้คือห้องอะไรเอ่ย อันนี้คือห้อง shower
Shower สอง shower
เออ
เออ
ส่วนนี้ก็คือห้องอะไรคะ ห้องโถโถโถนะคะ
ห้องน้ำเออ
อ่ะ ตรงนี้จะเป็นที่เก็บ
ไม่นอนโซฟาได้ไหม
เก็บ เออ เก็บ
อะไร
เก็บอะไร
อะไรนะ
ให้ให้เราไปนอนโซฟา
อ๋ออ๋อฉันจะให้แม่ไปนอนโซฟา
กำลังจะบอกว่าห้องใหญ่มากแล้วให้เราไปนอนโซฟา นี่ ตรงนี้คือที่เก็บ กระเป๋าเดินทางเสื้อผ้าตู้เสื้อผ้า
เออ
อ่ะคือตอนนี้เด็กๆจะรวมกันมานอนห้องนี้แล้วอ่ะ
อ๋อ เด็กๆจะยึดห้อง
ที่เป็นโซฟาคนละตัว อ๋อ
อ๋อ
ตรงอันนี้ก็คือเตียงค่ะ
Okay, your mom sleep
อ๋อ
เตียงซึ่ง
there and your dad sleep there, and four of us sleep here, but it's so little.
ตรงนี้จะมีห้อง ห้องนั่งทำงานได้ห้องนั่งเล่นห้องอะไรอย่างเงี้ย ก็คืออาจจะเป็นโยนอนห้องนี้ไปเลย มาดูวิวดีกว่า
โหวิวเต็มๆเดินทางแค่แป๊บเดียวจากกรุงเทพนะ
ใช่ตรงนี้วิวสวยมาก
เราก็มาถึงนี่โมเวนพิกพัทยา
อืม
โอ้ สวยนี่ท้องฟ้าวันนี้แจ่มใสนะวันนี้
อืม เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นค่ะ ตรงนี้มีห้องห้องนั่งเล่น มีโทรทัศน์ด้วยนะห้องเนี้ย
อืม นี่ทีวี
อ่ะมีทีวีตรงนี้ด้วย ตรงนี้เป็นมินิบาร์ นี่มีกาแฟให้นะคะ
นี่ไงแล้วตรงนี้ connect เราจะเชื่อมกับห้องนู้นห้องไออุ่นแต่ไออุ่นยังไม่มา
แต่เราเปิดได้เพราะคุณจ่ายที่เรา
เออ เออก็ไปเปิดสิ
เดี๋ยวเราไปเปิดดูห้องไออุ่นกันดีกว่าอ่ะตู้เย็นยังไม่ได้ดูตู้เย็น
ทุกคนรู้ไหมล่ะว่า
อ่ะเครื่องดื่ม
ทุกคนรู้ไหมว่ารีโมทหนูอ่ะรีโมทอยู่ไหน
ว่า อยู่ไหน
อยู่ในนี้ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ ที่เก็บรีโมทอืม
ตรงนี้ก็มีทีวีอีกเครื่องหนึ่ง
แล้วก็ตรงนี้ก็คือมีโซฟานะคะนี่
อืม
แอบดูเฌอแตมอาบน้ำ เมื่อกี้เฌอแตมอยู่ตรงนี้ ไปแอบดูห้องไออุ่นกันไหม
ไปสิปะ
ทุกคนเราไปห้องไออุ่นกันไหม
แล้วตกลงกันได้ยังว่าจะนอนยังไงกับเพื่อน
เออ
ตกลงแล้วค่ะ
ตกลงว่า
แม่นอนโซฟา
ให้แม่นอนโซฟา
ทำอย่างนั้นได้ยังไง
แล้วพ่อ
อ่ะอ่ะ พ่อคะพ่อนอนนอกห้อง อ่ะทุกคน
ห้องไออุ่น
เรา เราเปิดห้องให้ไออุ่นกันก่อน
อ่า
โอ้ my
ห้องเนี้ย
อ๋อ
connect กันกับห้องเรานะคะ
นี่ก็เป็นห้องน้ำ
ก็คล้ายๆกันก็คือตรงนี้ก็คืออ่างอาบน้ำ
เอาเฌอแตม
เอาเอาอีกแล้วคนนี้ก็ชอบลงอ่างตลอด
นอนในอ่าง
เออ
Oh my god guys I got a brilliant idea.
แล้วทางนี้ก็คือโซน shower นะคะกับข้างในเป็นโถสุขภัณฑ์ของเรา ตู้เสื้อผ้า
Oh wait,
ที่เก็บอุปกรณ์ต่างๆอุปกรณ์ครบนะ คะ
As long as it's shower in there,
คือ เตียงห้อง นี้เป็นเตียง twin ก็คือเป็นเตียงเดี่ยวสองอันซึ่งไซส์ใหญ่นะเตียงอันนึงก็คือประมาณ
it would not be wet.
queen size อะ
และนี่ก็ประตูที่เชื่อมกับห้องเราเมื่อกี้
อ้าวแล้วใครปิดอะเอ้าเมื่อกี้ใครเปิดเราเปิดไว้อะใครปิดนะ
อ้าว แม่ปูเป้ไปเปิดห้องนู้น
อ่ะเดี๋ยวแม่ไปเปิดมาจากห้องนู้น
เพราะว่าชุดหนูจะเปลี่ยนตรงห้องนี้
นี่แน่ นี่แน่ให้เด็กๆยึดไปห้องหนึ่งเลยดีกว่าไหม
แบงสีแดงสีแดงสีแดง
ฮะ แล้วเราก็ไปแชร์ โอ้เด็กๆจะยึดห้องนู้น
จ๊ะเอ๋
อ่า มาแล้วแม่ปูเป้เปิดมาแล้ว
รู้ไหมล่ะตึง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 
นี่ไง เชื่อมกับห้องเมื่อตะกี้นี้
แม่มีไอเดียเด็กๆเด็กๆกันนอนห้องนี้
ใช่ค่ะแต่ห้อง
อะ
เออ
นู้นค่ะ
ห้องนี้ไง
ห้องนี้
ไม่ใช่เด็กๆกันนอนกันตรงนี้อยากนอนตรงไหนนอนเลยแม่ปูเป้นอนตรงนู้นโอเคไหม
โอเคพวกหนูจะนอนตรงนี้
Guys, I see the
เนล เนลลี่มีที่นอนแล้วเนลลี่จะนอนตรงนี้
พวกหนูจะนอนตรงนี้
จริงดิแล้วถ้าตกลงมาฮะ
ไม่ตกหลักมามาบอกให้หนูนอนไม่ดี
ดูละ อ๋อนอนไม่ดิ้น โหดูเด็กๆมีความสุขกันมากเลยนะครับ นี่เป็นทริปที่สองเราเคยไปเที่ยวอย่างนี้กันแล้วที่เขาใหญ่นี่ทริปที่สองที่เด็กๆมาเที่ยวด้วยกัน นี่ก่อนจะไปว่ายน้ำก็เติมพลังอ่ะครับเฌอแตม
ใช่เลยค่ะ
บุฟเฟ่ช็อกโกแลตนะนี่เป็นไง อร่อย
เย้เวลาที่เรารอคอย ช็อกโกแลตอาวที่ Movenpick นะคะอร่อยมากมีช่วงสี่โมงเย็นถึงห้าโมงเย็นนะคะ
โอ้ไออุ่นมาแล้วมาถึงก็ลงเล่นน้ำเลยเหรอครับ
อย่ามาลุก
เอาใครจะลงก่อนใครจะโดดน้ำก่อน เอา
ไม่ก็โดดได้
เอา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 แยกกันแยกกันลิลลี่ลงไปแล้ว
It's
อ่ะทุกคน
not cold. Do it.
เออโอ้ยกว่าจะโดดลงไป
Not cold. It's not
บรรยากาศดีมากค่ะ นี่ตรงนั้นเป็นสไลเดอร์ด้วยเห็นปะ
ออกไปทางนี้ก็เป็นชายหาดทะเลนี่ติดทะเลแค่นี้เอง
นี่เราชายหาด
ในทะเลมีกิจกรรมด้วยนะ
มีกิจกรรมด้วยไปดูกัน
ครับมีด้านนู้นครับมีฟุตบอลวอลเลย์บอลอ่า
โอเคค่ะสนามเด็กเล่น
แบดมินตันครับสนามเด็กเล่นครับผม
ได้
มีสนามฟุตบอลวอลเลย์บอล
แบดมินตันนะคะ
แล้วก็มีเรือให้เล่น
เรือตรงนี้มีเป็นแคนูแล้วก็ surfboard ด้วย
เออ
ก็คือมีใส่ชูชีพ มีไม้พายแล้วก็ไปพายได้นะคะ
เออ
แต่ว่าตอนนี้วันนี้คลื่นค่อนข้างแรง ก็เลยไม่แนะนำให้เล่นตอนนี้
เออ
นี่น่ารักนะเขามีมาปูผ้านั่งกันนะนี่เขามีกระจกไว้ตรงนี้ที่ชายหาด ให้คนมาถ่ายรูปกัน
เผื่อถ่ายรูปเก๋ๆ art art นะ
อ่าเราเราเห็นวัยรุ่นชอบมาถ่าย ครั้งที่แล้วที่มา เห็นถ่าย นึกว่าวัยรุ่นคนนั้นเอากระจกมาเอง แล้วอ๋อโรงแรมเขามีจัดไว้ให้
หัวเปียกมาเลยเฌอแตมเล่นน้ำสนุกไหมลูก
ให้เจเจ
นี่อาบน้ำกันหมดทุกคนแล้วนะครับนี่อ้าวแล้วนี่ทำอะไรกันอยู่อ่ะเนี่ย
ให้เจเจ และ how much do you get?
เปิดตลาดค่ะ เปิดตลาด
เปิดตลาด
คือว่า
You took my nose.
ไออุ่นทำซองสุ่มมา
Look
ไออุ่นคะเป็นซองสุ่มอะไรคะ
You know that
What chocolate is it, can I?
that
ซอง สุ่มเคป๊อป
and he really likes
แล้วก็ซองสุ่มอย่างอื่นด้วยค่ะ
ขายยังไง นี่มีใครซื้อหรือยังเนี่ย
ทุกคนเลยค่ะ
ซื้อแล้วเหรอ เฌอแตมซื้อแล้วเหรอ
นี่ไงเขาซื้อ
หนูได้เงินจากสแตมป์อะ
มีเงินจากเฌอแตม
เขาซื้อเนี่ยซองละสิบบาทนะ ข้างในมันจะมีของสุ่ม แล้วดูเฌอแตมเขาได้อันนี้มาเพียบเลย
เฌอแตมคือซื้อสี่ซองเห รอ
And that all new jeans?
อื มนี่สี่ซองเฌอแตมสี่สิบบาท
No.
พี่เจม่ามีเยอะกว่า
ได้การ์ดมาเพียบเลย
โอ้โห พี่จำมาซื้อไปกี่บาท เนี่ย
She got ten.
แต่มันก็ซื้อสี่สิบแต่ในซื้อหนึ่งก็เลยห้าสิบค่ะ
อ๋อไออุ่นกำไรหรือขาดทุนเนี่ยได้คิดเปล่า
อ๋อ
กำไรห้าบาท
กำไรห้าบาท
เอ้ยสี่บาทค่ะสี่บาทต่อซอง หรือว่าสามบาท
สี่บาทต่อซอง
สี่หรือสาม
โอ้
ถ้าขอถ่ายรูปโทรศัพท์พี่จำ
เยี่ยมเลยนี่
คือยังไงก็กำไร เพราะใช้ตังค์พ่อกับแม่ซื้อ
อ๋อเออ
Oh my god, I got
วันนี้เด็กๆสนุกกันไหมครับ
I'm selling. They're getting
ค่ะ
สนุกมากโหนี่
ได้เวลานอนแล้วค่ะทุกคนแยกย้ายนอน
แม่ยังไม่กลับมา
นอนไหมวันนี้จะนอนไหมหรือไม่นอนเลยเล่นถึงเช้าเลยเอาไหมเอาไหม
ไม่นอน
ไม่นอนเด็กๆบอกวันนี้จะไม่นอนกัน
ไม่นอนนะ เล่นถึงเช้าเลยโอเคไหมโอเค ได้
This one
แต่พรุ่งนี้เรายังมีกิจกรรมอีกนี่นา
พรุ่งนี้นะคะ เล่นจัดหนักทั้งวัน
No, I'll ask a question.
เออ
สนุกมากด้วย
Whoever answers it first.
ต้องคอยติดตามนะว่าพรุ่งนี้เราจะไปไหนกันเดี๋ยวคืนนี้ก็ปล่อย
Seven,
ให้เด็กๆมีปาร์ตี้กันถึงตรงนี้
nine, ten, eleven. This one have black.
วันนี้เราไปก่อน
ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ